นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันยาบ้ายาไอซ์และยาอี ไม่เคยมี ที่พ่อแม่ แกนั้นป้อน มีแต่นมผสมอาหารให้ทานก่อน โตอย่าอ้อน ว่อนเที่ยวหา ยาบ้าเลย เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ที่เข้าเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์เข้า YouTube ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เวลาตี 4กว่า อากาศค่อนข้างหนาว แต่ยังไม่หนาวเท่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้ เอาน้ำใส่ฝาบาตรไปวางที่กลางแจ้ง ตื่นเช้ามา น้ำเทไม่ออก แต่ไม่ถึงขนาดที่แข็ง เหลวกลิ้งไปกลิ้งมา อยู่ในฝาบาตร ไม่เคยหนาวอย่างนี้สักที นอนไม่หลับ แต่วันนี้นอนได้ สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน มีผ้ามากมาย จะเอาห่มกี่ผืนกี่ชั้นก็ได้ ไม่ต้องก่อไฟผิงใต้ถุน หรือลานบ้านพออยู่ได้ แต่สมัยก่อนเมื่อหนาวมากก็ต้องก่อไฟผิงกัน พอสายมาก็ออกทำการทำงาน โดยที่ไม่ต้องใช้ยา กระตุ้นให้หายหนาว สมัยก่อนก็มียา รับประทานไปแล้ว แม้จะหนาวจะร้อนขนาดไหน เมื่อทานยาตัวนี้แล้ว จะขยัน เหงื่อซึมตามรูขุมขน ทำไม่ให้อยู่นิ่งเฉยได้ ต้องจับอันโน้นช่วยอันนี้ เพราะตัวยามันคุม ให้เราทำงานทำการหยิบฉวยหรือไม่อย่างนั้นก็เดินไปโน้นไปนี่ หาวิธีทำจนได้ เรียกยาขยัน สมัยก่อนเขาเรียกยามา เมื่อทานแล้วจะคึกเรื่องการทำงานทำการหาอยู่หากิน ก็เหมือนอาตมากล่าวไว้ข้างต้นนั้นว่า อันยาบ้ายาไอและยาอี ไม่เคยมีที่พ่อแม่แกนั้นป้อน ยามาเขาก็เปลี่ยนเป็นยาบ้า เพราะกินแล้วไม่ได้ขยันทำงานทำการอะไร ทำให้จิตใจมีความสุขชั่วครู่ชั่วยาม บางทีจิตล่องลอยออกมา พูดคนเดียวคุยคนเดียว จิตออกมาหลอกมาหลอน ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้เลยคุยกับจิตไม่ต้องออกไปทำมาหากิน ไม่ต้องทำงานทำการอะไร เมื่อรับประทานยาตัวนี้เข้าไป แต่เมื่อไรไม่ได้รับประทาน จิตก็ออกมาคุยเหมือนกัน เรียกว่าจิตตก เมื่อจิตตกแล้วจะแนะนำไปในทางที่ไม่ค่อยจะดี เรียกจิตกดสมองหรือสมองสั่งการ เมื่อไม่มีเสพก็อาจจะพูดแนะนำทำอย่างไรที่จะได้เสพ บางครั้งก็แนะนำให้ลักข้าวลักของ ลักของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง มีอะไรที่อยู่ใกล้มือ ก็จะลักไปขายแล้วซื้อยามาเสพ อันนี้เลยเป็นพ่อค้าไปในตัว เพราะลักของในบ้านไปขาย บางครั้งเขาเก็บข้าวของไว้ดีโดยที่มีค่ามีราคา แต่คนเสพยาก็แสวงหาตราบใดยังไม่ได้เสพยา จะหาสิ่งของเหล่านั้นไปขาย เช่นมีข้าวสารมีน้ำปลา มีพริกมีปลาร้ามีถ้วยมีจาน พอที่จะขายได้ ก็เอาไปขาย เมื่อทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆ เครื่องครัวก็หมด เมื่อเครื่องครัวหมด จะมองหาเสื้อผ้า จะเก่าจะใหม่ก็เอาไปขาย อันนี้ยาสมัยใหม่ ลักข้าวของในบ้าน เมื่อข้าวของในบ้านของตนหมด จะแสวงหาบ้านคนอื่น เมื่อทางบ้านเมือง เขาจับกุมได้ก็เอาไปจองจำ อันนี้เรียกว่าทางเสื่อม พ่อแม่ก็มิได้เคย เอายาเหล่านี้ป้อนให้ลูกแต่เกิดมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดา มารดาก็เอานมยัดใส่ปากให้ เมื่อโตขึ้นมาหน่อยพอที่จะกินอาหารเสริมได้ พ่อแม่ก็อุตส่าห์ไปซื้อมาให้ อยากจะให้ลูกนี้มีปัญญา เช่นอาหารเสริมบำรุงสมอง บำรุงร่างกาย สูตรอันนี้กิน1 เดือนกิน2 เดือน เอามาให้ลูกกิน แล้วจะโตจะสูงหุ่นดี กินอันนี้เสริมอะไรก็ว่ากันไปตามยุคตามสมัย ที่เขานั่นพัฒนาในเรื่องอาหารการกินเสริมตรงนั้นเสริมตรงนี้ พ่อแม่จะซื้อมาให้ เป็นกล่องเป็นแพ็คราคาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นก็ซื้อมาให้ลูก อยากให้ลูกนั่นหุ่นดี ลูกทุกวันนี้ จะคิดหรือเปล่า ว่าพ่อแม่นั้นแสวงหา แต่สิ่งดีๆมาให้ลูกรับประทาน ก็สมควรจะนึกถึงบุญคุณท่านให้มาก สิ่งไรที่ไม่ดี พ่อแม่ก็ไม่เคยเอายัดใส่ปากให้ลูกได้กิน แต่ลูกเมื่อโต ก็อย่าอ่อน ว่อนเที่ยวหา หรือเรียกหาแต่ยาบ้ายาไอยาอีเลย ดังที่คำก่อนได้กล่าวไว้ เมื่อรู้ว่าพ่อแม่ไม่เคยเอาสิ่งมอมเมา ที่ทำให้ลูกโตขึ้นมาสมองพิการ ทำให้สติไม่ดี ท่านก็แสวงหาแต่ของดีๆมาให้ลูกกิน หวังจะให้ลูกเป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่อง ศึกษาเล่าเรียนให้ได้ที่หนึ่ง สอบได้เอทุกวิชา อันนี้ถือว่าพ่อแม่เป็นคุณเป็นบุญอันใหญ่หลวง ที่ส่งเสริมให้ลูกนั้น เจริญทางร่างกาย เจริญทางสติปัญญาก็แสวงหายา เมื่อเอามารับประทานก็เกิดประโยชน์ต่อร่างกายต่อสติปัญญา พ่อแม่ก็ปรารถนากันทุกคนในเรื่องบุตร ไม่ว่าบุตรีบุตรา แม้แต่เสื้อผ้าก็ซื้อราคาแพง แม้จะหมดเท่าไหร่ท่านก็ไม่หวั่นเพราะว่าท่านรัก ดูแลเอาใจใส่ลูกทุกคน แม้แต่เครื่องประดับในร่างกาย มีทอง มีสร้อย มีแหวน ก็เพราะพ่อแม่ได้แสวงหามาให้ลูกๆได้มีหน้ามีตาตามฐานะ อันนี้ถือว่าบุญคุณพ่อแม่ท่านได้แสวงหามาให้เมื่อลูกอยากได้ แม่ยังไม่มีวิชาหาเลี้ยงตน พ่อแม่ก็หาบำรุงบำเรอลูก เพราะลูกเป็นแก้วตาดวงใจ พ่อแม่ก็หวังอยากจะให้ลูกเป็นคนดี พ่อแม่เมื่อแก่ชราลงแล้ว ก็หวังจะให้ลูกได้เลี้ยงดูพ่อแม่ในยามแก่ชรา อันนี้ลูกก็พยายามคิด อย่าให้เหมือนข่าวเขาออก เรื่องลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ ถ้าพ่อแม่ท่านรู้ล่วงหน้ามาก่อนว่า ลูกคนนี้เมื่อโตจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ ไหนเลยท่านจะเลี้ยง เพราะท่านรู้เลี้ยงมันดี เดี๋ยวมันก็จะฆ่าเรา เมื่อรู้อนาคตมองทะลุปลุโปร่งอย่างนี้ พ่อแม่ไหนก็คงจะไม่เลี้ยง รู้ล่วงหน้าไปแล้ว แต่ที่ท่านเลี้ยงมา ก็เพราะว่าไม่รู้ บางคนยังไม่คลอดออกมาลูกที่อยู่ในครรภ์ สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ พิการหรือเป็นโรคอันนั้นอันนี้ หมอสมัยนี้เขารู้หมด ผู้ที่เป็นแม่ถึงลูกจะเป็นอย่างไร แม่ก็รับได้เสมอ แม้จะพูดไม่ได้ เกิดมาขาลีบบ้าง แขนลีบบ้าง สมองพิการบ้าง แม่ก็รับได้ ถึงเป็นอย่างไรก็จะเลี้ยง เพราะว่าแม่กับลูกทิ้งกันไม่ได้ แม่ก็จะต้องรับเลี้ยง จนหมดลมหายใจในอ้อมอกของแม่ เห็นมีอยู่หลายคนที่ลูกนั่นเป็นพิกลพิการ สมองพิการบ้าง ร่างกายพิการบ้าง ท่านก็ยังเลี้ยง แม้จะทำงานทำการอะไรไม่ได้ ท่านก็ยังเลี้ยงดู แต่สมัยนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อย รัฐบาลก็คงจะสงสาร ผู้ที่เป็นเพศแม่ ทิ้งลูกไม่ค่อยได้ แม้จะพิกลพิการขนาดไหน ก็ยังเอามาเลี้ยงมาดูกัน ป้อนข้าวป้อนน้ำ อาบน้ำใส่เสื้อผ้า พ่อแม่ก็ทำได้ รัฐบาลท่านก็เลย มีกฎหมายออกมาใช้ ให้เงินเดือนคนพิการ เดือนเท่านั้นเท่านี้ ช่วยพ่อช่วยแม่ ก็พอได้ใช้จ่ายเลี้ยงคนพิการไม่ให้ลำบากลำบนจนเกินไป แต่ลูกๆก็ให้ใช้สติปัญญาใช้หัวคิดกันมากๆว่าเราโตขึ้นมาได้เพราะใคร เรามีอยู่มีกินโดยที่ไม่ต้องทำงานในระหว่างการศึกษา เมื่อหิวเราก็ไปเปิดหม้อข้าว เมื่ออยากกินขนม เราก็ไปขอตังค์พ่อแม่ วิ่งเข้าเซเว่นอยากจะกินอะไร อันนี้พ่อแม่ก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่โลกคิดบ้างไหม ว่าพ่อแม่กว่าจะได้เงินมา ก็ทำงานเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี เพื่อหาจตุปัจจัยไทยทาน มาบำรุงบำเรอลูก อันนี้ขอฝากเด็กรุ่นใหม่ ที่มองไม่เห็น พ่อเห็นแม่ อยากได้อะไร ก็จะเอาให้ได้ ไม่รู้ว่าพ่อแม่นั่นมีหรือไม่มี บางคนเป็นหนี้เป็นสินเข้ามาให้ แล้วก็ทำงานทำการอะไรไม่ได้ หนี้สินก็เลยเพิ่มทวีคูณ เพราะหามาให้ลูกให้หลานนั่นกิน แต่ในใจลึกๆของพ่อแม่ เขาคิดว่าเมื่อโตขึ้น อยากจะให้ลูกๆนี้ทำงานใช้หนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเงิน ให้ทุนการศึกษาไปก่อน เมื่อทำงานทำการได้ จะเอาเงินเหล่านั้นไปใช้หนี้ แต่ว่าดูดูแล้ว ที่ไปใช้หนี้ตามสัญญานั้นมันน้อย ส่วนมากใช้หนี้ปาก หนี้คอหนี้ท้องเจ้าของก็ไม่ค่อยจะมี วันวันก็หาไม่ทัน เรียกว่าวันวันหนึ่ง หาไม่ทันปากท้องนั่นเอง อันนี้คิดให้มาก อย่าไประเริงหลงตามโลกเขาให้มันมากนัก เมื่อหลงก็ไม่มีสติสตัง ที่จะคิดอ่านอะไรให้มันออก ไม่ว่าหลง ยาบ้ายาไอยาอี ก็ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีทางนั้น ดังอาตมาภาพได้กล่าวคำกลอนไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า อันยาบ้ายาไอและยาอี ไม่เคยมีที่พ่อแม่แกนั้นป้อน มีแต่นมผสมอาหาร ให้ทานก่อน โตยาอ่อน ว่อนเที่ยวหายาบ้าเลย อาตมาภาพได้พูดมาก็พอสมควรแก่เวลา ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้